ทำอย่างนี้ทุกวัน ขอทุกคนไม่พ้นปัจจัยของพระของนิพพานแน่นอน
โอ้
ว่าวันนี้ทำไมถึงพูดอย่างนี้ไม่เหมือนวันอื่น
นั่นสิครับ
เมื่อกี้ได้ลงมาบอกว่าแกเลิกพูดแบบเก่าทีนะ
สั่งสั่งลงมาเลยเหรอครับ
สั่งเมื่อกี้เนี่ย บอกเอาแบบง่ายๆที่เอาแบบที่แกทำมานะ
โอ้
ไอ้ที่แกทำมาแบบไหนแกพูดกับแบบนั้นกับเขา ไปนั่งภาวนาเครียดภาวนาเครียดดีไม่ดีก็หลับบ้างภาวนาบ้างภาวนาบ้างภาวนาบ้าง ก็เราความทุกคนถ้าคอยมุ่งนิพพานอย่าท้อถอย
ครับครับ
ถ้าบังเอิญเราไปนิพพานไม่ได้จริงๆก็ไม่ต้องมีตกกังวล มันจะต้องค้างสวรรค์หรือพรหมโลก
โอ้
ถ้าบังเอิญคิดว่าเผื่อเหนียวเกรงว่ามันจะต้องมาเกิดเป็นมนุษย์
ครับครับ
เผื่อไว้ ก็ตั้งตัดสินใจว่ากำลังทานของเรามหาศาลขอยืนยันว่ากำลังทานของทุกคนมหาศาลมาก
ครับ
เฮ้ยเดี๋ยวก็ที่กูพูดยังไม่จบ มาเสือกจริงๆแล้วก็ขว้าง้ทิ้งเลย
โอ โอ้เอาเอาถ้าจะว่างก็ว่างหน่อย
ไม่รู้จักไม่รู้จักภาษาคน
โอ้
ไอ้นี่มันไม่ใช่คน
ครับ
นาฬิกา
ใช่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 โอ้
ไอ้เราพูดมันถึงไม่รู้เรื่องเราแล้วขว้างทิ้งซะเลย
โอ้ นึกจะกลิ่งก็กลิ่งส่งมาได้นะ
อืมในยำจริงๆ
ครับกลิ่งเก้า ครับ
เลยลืมเลยไม่รู้พูดอะไร
ไป
ก็เป็นนั้นว่า กันกันเหนียวไว้ก่อนนะ
ครับ
เพราะทานบารมีของบรรดาญาโยมพุทธศาสนาขอยืนยันว่ามหาศาลเหลือเกินกำลังนี้เพราะสังฆทานนี้หนักมาก
โอ้ ครับ
อันนี้พระพุทธเจ้าก็ชมใครก็ชม
เออ
ในเวลานี้ถ้าตาดีๆมองมีเยอะแยะเลย ถ้าโมทนากัน
ครับเอ๊ะครับครับ
ก็รวมความว่าตั้งใจว่าถ้าหากว่าจำเป็นต้องเกิดเมื่อไรการอธิษฐานควรจะเป็นสองอย่างเพราะมันมีสิทธิ์ทั้งสองอย่าง
เอาว่าอย่าง อ๋อครับ
อย่างพระอนุรุทธ ถ้าบอกว่าถ้าเกิดเมื่อไรก็ตามคำว่าไม่มียงอย่าปรากฏกับข้าพเจ้า
โอ้
เอาง่ายๆต้องมีทุกอย่าง
ครับครับ
หรือไม่งั้นเราขี้เกียจมันมีอะไรบ้างก็ยังไม่รู้ใช่ไหม
ครับ
ขอมีน้อยๆไม่มีความรู้สึกว่ารวยอย่างอเมริกาเศรษฐี
นับไม่ถ้วนครับ
ไม่มีที่จะนับ
ไม่
ตัวเล่มเกวียนยังไม่ไหวเลย
โอ้โห
นับเป็นโกดๆเล่มเกวียนยังนับไม่ได้นับเป็นอันยังไง
อืม
แค่ให้ลูกหลานไปเดี๋ยวเดียวเนี่ย เงินห้าร้อยเล่มเกวียนทองคำห้าร้อยเล่มเกวียนถ้วยโถชามนี่เป็นทองคำห้าร้อยเล่มเกวียนที่เป็นเงินห้าร้อยเล่มเกวียนทองแดงห้าร้อยเล่มเกวียน
อ่า
เอาไปใช้เดี๋ยวเดียวนะหลานนะ
โอ้โห
ไม่หมดมาเอาใหม่ โอ้ยรวยมากเกินไปสมาทานกันดีกว่าหมดเวลา
ครับ โอ้โหเก่งกว่าอุเทนเตชะไพบูลย์ตรงไหนไหนนะอ่า เอ๊ะทำไมไวจังแป๊บเดียว
ทำอย่าง